สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Victorinox นะครับ รุ่น Sportsman นะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ขนาดไซส์นะครับกำลังกระทัดรัดนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะครับ ขนาดกำลังพอดีนะครับ เหมาะสำหรับพกพาได้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับผม นะครับรุ่น Sportsman ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความยาวตัว body รวมทั้งหมดนะครับ ขนาดเมื่อพับเก็บนะครับ ความยาวอยู่โดยประมาณ แปดเซนติเมตรนะครับ ไม่หนามากนะครับ ไม่หนามาก น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบสอง กรัมนะครับ น้ำหนักกำลังพอดีนะครับ ไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับผม มีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นะตัวอุปกรณ์อันดับแรกนะครับ ผมอนุญาตแนะนำนะครับ จะต้องใช้เล็บงัดออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตะไบนะครับ สามารถตะไบงานได้นะครับ ตะไบเล็บได้นะครับ นะจะเป็นตะไบละเอียดนะครับ เป็นตะไบละเอียดนะครับ ตัวถัดมาจะเป็นมีดใบเรียบนะครับ ค่อนข้างที่จะ ยาวนิดนึงนะครับ เป็นมีดทรงสแตนเลสนะครับผม เดี๋ยวเรามาวัดความยาวกันนะครับ ความยาวของใบมีดทรงสแตนเลสตัวนี้ความยาวอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า เซนนะครับ โดยประมาณ ห้าจุดห้า เซนนะครับ ประมาณ สองจุด สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง นิ้วนะครับ นะครับ ประมาณ ห้าจุดห้า เซน ขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะครับ ขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปเหมาะสำหรับการใช้งานได้ขนาดพอดีนะครับผม ตัวล็อกนะครับ คือดันสุดเนี่ยมันจะเป็นระบบล็อกอัตโนมัติของเขานะครับ เวลาจะพับเก็บออกแรงนิดนึง นะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับถึงจะพับเก็บได้นะครับ นะตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นไขควงแบนได้นะครับ ตรงปลายนะครับ แล้วก็เป็นที่เปิดขวดได้นะครับ เปิดขวดได้นะครับ เป็นที่เปิดขวดได้นะครับ ตัวถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ไขควงแบนเล็กนะครับ แล้วก็จะมีที่เปิดขวดเปิดกระป๋องได้นะครับ เปิดขวดเปิดกระป๋องได้เช่นเดียวกัน นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไขควงแบนเล็กนะครับ ด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีไว้สำหรับ ไว้สำหรับกรีดกล่องหรือว่า กระสอบป่านนะครับ เจาะกระสอบป่านก็ได้นะครับ มันจะมีคมอยู่นะครับ แต่มันจะไม่ได้คมมากเหมือนมีดนะครับ ไว้กรีดกล่องนะครับ แล้วก็ ไว้เจาะกระสอบป่านเย็บกระสอบป่านได้ หรือว่าเย็บอุปกรณ์ที่ ที่เราต้องการได้นะครับ ใช้งานค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ อุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งไว้สำหรับที่เปิดไวน์นะครับ หลายหลายคนคงจะชอบนะครับ มีที่เปิดไวน์มาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องวิ่งหาที่เปิดไวน์นะครับ จะดื่มไวน์แต่ละที นะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ อุปกรณ์ที่ซ่อนอยู่ที่เราบางทีเราไม่ได้สังเกตนะครับ จะมี สอง จุดนะครับ จะมีสีเทาแล้วก็จะมีตัวออกเหลืองๆตัวนี้นะครับผม ตัวสีเทานะครับ ตัวนี้ใช้เล็บงัดออกมาสไลด์ออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น แหนบนะครับผม นะครับ แหนบนะครับ เวลาเก็บก็สไลด์กดเข้าไปนิดหนึ่งสไลด์เข้าไปได้เลยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ บางคนชอบนะครับ ไม้จิ้มฟันนะครับ เป็นไม้จิ้มฟันนะครับ บางทีหาไหนไม่ได้นะครับ ก็หยิบตัวนี้ออกมาได้นะครับ เป็นไม้จิ้มฟันนะครับผม ลองดูนะครับรุ่น Sportsman ตัวนี้นะครับนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญของชำร่วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะใช้งานพกพานะครับคล้องพวงกุญแจได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ